เมื่อกี้เสียงไม่ดัง ครับ ร้านประสานยนต์ครับวันนี้มาให้ดูฝาสูบครับวิธีทำฝาสูบ4วาล์วฝา CBR ครับ ทำวาล์วโตครับตัวนี้สำหรับลูก85มิล ครับ เนี่ยมันจะทะลุหมดเลยครับถ้าทำลูก85เราต้องเปิด ค่าทำมันจะแพงเพราะเราต้องเปิดมาเพื่อจะเชื่อมกันทะลุ แถวนี้ครับทะลุหมดเลยครับ เนี่ยข้างในเนี่ยครับทะลุหมดเลย ครับ ครับค่าทำมันจะแพงครับรถแข่งเนี่ยจะทำแบบนี้กันหมด ครับน้ำไม่ใช้แล้วครับไม่มีน้ำแล้วลูก85นี่ไม่มีน้ำแล้ว ครับ ต้องเชื่อมนะครับถ้าทำต้องเชื่อมหมด เนี่ยเดี๋ยวผมก็กัดเอาอีกตรงเนี้ย ตรงนี้กัดหมดเลยครับ กัดจนเหลือแต่แง่งอย่างเงี้ยครับแล้วเราต้องเชื่อมเข้าไปให้ตัน ครับ ค่าทำ เนี่ยแต่ร้านทำไม่เท่ากันนะครับเปรียบเทียบราคากันไม่ได้ผมทำเนี่ยผมทำอยู่ 5,000 กว่าบาทเลยครับ ทำอยู่ 5,000 กว่าเลยครับอันนี้เอามาให้ดูเฉยๆว่าการทำเนี่ยมันต้องเชื่อมเยอะครับไม่ลูกค้าบางคนเป็นช่างเปิดใหม่บอกว่าจะทำลูก80ทำฝาไงมั่ง เนี่ยครับก็ต้องทำอย่างนี้ครับ ไม่มีรูปตอนเสร็จเรามีแต่ตอนกำลังเริ่มทำให้ดูครับจะได้เห็นว่าข้างในมันต้องเชื่อมอะไรบ้าง ครับ ครับผมพอทำเสร็จปุ๊บเราจะได้ต่อไปเราตีบาวาล์วเนี่ยมันจะได้ไม่แตกออกมาแล้วก็เวลาเราเปิดเนี่ยมันจะได้ไม่ทะลุครับไม่งั้นทะลุออกมาก็รั่วครับ แล้วก็ ฝั่ง ID ครับ คอ ID เราก็ต้องสร้างท่อขึ้นมาใหม่ ครับตัดออกแล้วอันนี้ผมตัดแล้วครับแล้วก็สร้างท่อขึ้นมาใหม่ ครับเพื่อที่จะรับกับคาบูใหญ่ครับถ้าเป็นหัวฉีดนะครับแปลงหัวฉีดก็เดี๋ยวนี้ก็เรือนใบ45มิล เราก็ต้องทำคอนี้รับกับขนาดเรือนของเรา ครับ เนี่ยครับ สนใจก็ส่งมาทำได้ครับ